เอาซิ เอาซิตื่นแต่เช้าจัง เอาซิตื่นแต่เช้าจังเลย วันนี้หนูอยู่บ้านคนเดียวนะลูก หนูหนูอยู่บ้านคนเดียวนะ แม่ไปหาหมอแม่ไปฟอกไต เนอะ ตังก็ไม่มีด้วย ตังมีอยู่สองร้อยจะถึงสิ้นเดือนไหมเนาะถึงที่แปดไหมล่ะ เงินเบี้ยก็ยังไม่ออก วันนี้หนูทำอะไรใส่ใส่บาตรลูก อ๋อไม่มองเลยนะ วันนี้แกงส้มครับ แกงส้มใส่บาตรครับวันนี้ แกงส้มมะละกอ ไชเท้าครับ ใส่บาตรด้วยกันกับนุนะครับโคอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมคลิปของนุครับขอบคุณครับ